นี่นะฮะโอ้โห
เรียบร้อย
ก็สวัสดีนะครับนานานะครับ ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันนะครับ กับบังอิกนะครับ Kingfisher นะครับ ตกไม่เก่งครับ แต่ตกทุกอย่างนะครับ วันนี้นะครับก็มากับที่นี่เลยนะครับ มาเจอกันที่นี่นะครับสำหรับหาดเจ้าสำราญนะครับ กับโปรไล jigging นะครับสำหรับเรือพี่จิระนะครับผมพอดีวันนี้ก็ถือว่าเป็นทริปอีกทริปหนึ่งนะครับที่เป็นทริปเร่งด่วนนะครับ เมื่อวานนะครับพี่จิระก็ได้โทรไปบอกนะครับเมื่อคืนนี้นะครับว่า พอดีช่วงนี้อาจจะมีปลาดีนิดนึงนะครับ ให้ลองมาตกกันนะครับพี่จิระก็เลยให้เรามาตกนะครับ ถือว่าได้รับเกียรตินะครับสำหรับพี่จิระนะครับที่ให้เรามาตกปลาในวันนี้นะครับ ก็ เลยพาเพื่อนๆมานะครับ เป็นน้าๆนะครับ ที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะครับ เคยไปตกปลาทริปใหญ่ๆด้วยกันนะครับวันนี้ก็จะมากับนี่นะครับ
ทำได้จอบ
อาจารย์ล็อกนะฮะ นี
สวัสดีครั่บผม
นะครับ อาจารย์ล็อกกับนี่นะครับ อาจารย์ฟีนนะฮะ
แน่นอน
นี่เป็นเรือเร็วครั้งแรกนะครับสำหรับสองคนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะขายโจ๊กก่อนกันนะฮะ ผมเก่งไปที่หมวกแดงนะครับว่า <laughs> ตอนนี้มีปลาอะไรดีครับพี่
ก็วันนี้ต้องกุเลาอย่างเดียวกุเลาอินทรีครับผม
กูเรา กูเรากับอินทรีนะฮะ
ครับผม
สองอย่างนะครับ ปลาอื่นนี่เราจะปล่อยใช่ไหมฮะ
ปล่อยฮะ
เพราะถือว่าไม่ใช่ปลาเป้าหมายนะฮะ
ไม่บางทีเขาอยากถามนะปลามีฝีมือมีเปล่า
เจ็บจี๊ดนะครับ ปลามีนะครับ อุปกรณ์นะครับดีนะฮะ แต่ว่าถ้าฝีมือไม่มีก็จบนะครับ บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปเอาเรือลงน้ำกัน ก็เอาเรือลงกันนะฮะ ตอนนี้นะครับยังโหดนะฮะ
นี่เลยวะ ดีดไปเลยอีกไปไหนวะ ไปก่อนพี่ เดี๋ยวมารับ
ไปเจอกันนะครับกลางทะเลแล้วนะครับวันเมื่อเช้าก็ มันก็จะเรียบๆหน่อยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มสายๆนะครับ เริ่ม ใกล้ๆก็จะมีวะนะครับดูแล้ว เราลองดูนะฮะสำหรับใครที่นะครับอยากมาเรือเร็วนะฮะ ตกปลาช่วงนี้มันก็จะนิดๆนะฮะคลื่นหน่อยๆนะฮะอันนี้ถือว่าธรรมดานะครับ นี่นะครับสำหรับครั้งแรกนะครับ <laughs> หน้าเริ่มไม่ดีครับหน้าเริ่มเสียไปแล้วนะครับ ออกมาประมาณสักสิบนาทีนะครับ นี่นะครับตอนมานะครับอาจารย์ <laughs> เดี๋ยวดู เดี๋ยวรู้จักแล้วนะฮะหมายแรกนะครับ วันนี้นะฮะ
เห็นป่า
ก็ใช้ speed jig นะครับ ค่อยๆแตะๆไปเรื่อยๆนะครับแต่รอบนี้ก็เป็นเรียวกะนะครับ รอบเจ็ดนะครับ อืมเป็นไงฮะ ดูคลื่นนะครับ พออยู่ได้ คลื่นค่อนข้างแรงนะครับ ก็ไม่แรงมากเท่าไหร่นะ พอกรุบกริบ
ขนาดแปดสิบยังวิ่งอยู่นู่น
พอกรุบกริบนะฮะเราก็ใช้เหยื่อแปดสิบกรัมนะครับน้ำค่อนข้างเชี่ยว มันไม่ได้เชี่ยวมากครับแต่น้ำกับลมมันสวนทางกันนะครับ แตะแตะไปตาม step นะครับ ดูนะครับใครจะได้ตัวแรกนะครับตัวแรกห้าร้อยบาทนะครับจากโยฟีนนะฮะ
เรา
ผมนี่อยากลงซาบิกิเลย
ตีตีไม่ใช่ไม่ใช่ปลา
เดินทางไปแล้วนะครับลาก่อนนะครับหมายนี้ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับโอซาก้านะครับปลาทูนะครับ
โอ้สามเก้า
นี่นะฮะเลี่ยมเลยนะครับเหมือนเดิมปกตินะครับ ไม่มีอะไรมาเลียนะครับ ไปกันต่อที่สองนะฮะหมายสองแล้วนะครับ หมายนี้นี่พี่จิระบอกว่าเก่งข้อรอรับได้เลยนะฮะ เพราะว่าดูแล้ว คมเหลือเกิน ทีเราก็ช้านิดนึงนะครับเป็น step การขับเรือของพี่จิระนะครับ ขับตามคลื่นมาเพื่อที่จะมาตัดคลื่นออกนะครับ
ช้า ช้าแต่ชัวร์
เราจะได้ไม่กระแทก มากนะครับแต่ว่ามันสายไปแล้วแหละ ไส้รวมกันหมดแล้ว
ช้าแต่ชัวร์ไง ช้าแต่ชัวร์
มาสิอินซี อินซี
ชัวร์แต่ช้าแต่ชัวร์
กองนี้มัน ไม่โหดร้ายนะฮะเป็นกองยาวๆนะครับ
อ๋อเป็นกองยาว
ใช่ นี่ก็คอยๆเช็คสายไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่ใช่กอง
ก็ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเหมือนกัน
ไม่ใช่กองลำมานาน
ไปตีปงตีป๊อปนะไปยันอินโดอินเดียนะผูกไม่เคยขาด ผูกเหยื่ออ่าวไทยขาด คือไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ตกปลาเล็กเท่าไหร่ไง
ไม่ใช่ขาดรูด
ไม่ค่อยได้ตกปลาเล็ก เวลาเราใช้รอบเจ็ดนี่ไม่ต้องแบบ speed เยอะมากนะครับรอบมัน ช่วยเยอะอยู่แล้วนะ แต่นี่มันซาบิกินี่มัน step ซาบิกิ
ทำไมอ่ะกูกูอย่างนี้ทำไมอ่ะมึงอย่ามายุ่งกับชีวิตกู
ก็จะมีเรือลอยสายอยู่สองสองลำนะฮะ
นะก่อนกูจะหัวเราะไอ้กิ้งทำมีกี่ทำมีกี่ให้
ปลาอินทรีนะฮะชื่อมันก็บอกนะครับคือพญานกนะฮะถ้ามันตกง่ายเป็นปลานกกระจอกกันหมดแล้ว มันต้องหิวแหละโอ้โหแม่งไม่โดนให้เตะนะครับ
ข่าวไง
จานฟีนโดนแล้วนะฮะจานฟีนนะฮะ
ดูแล้วตรงนี้ไม่ต่ำกว่าห้า
เริ่มมีเสียงนะครับจากว่า
มีแล้ว
เริ่มมีเสียงนะครับเสียงเริ่มมีนะครับ นี่นะฮะมากับเรานะครับไม่มีผิดหวังนะครับ นี่เหยื่อนี่เปลี่ยนไปให้เองกับมือเลยนะเนี่ย สุดยอด
นี่ไม่ใช่ปลาเกม
โอ้โหไม่ได้ปลาเกมด้วย
นี่ โฉมนะฮะถือว่าใหญ่นะครับตัวนี้
ได้
นี่นะฮะโอ้โห
ไม่น่าละ
เป็นไง
แม่งเชื้อ
บางอีก
เชื้อปลาอินทรีไอโฉมแม่งกินเฉยเลย
ไอ้บางอีกเป็นไงบางอีก คนเรามันแบบ แข่งแข่งแข่งเรือแข่งพายแข่งง่ายแข่งวาสนาเรายาก เป็นไง
เอาเลย
เนียน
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 นี่นะฮะโฉมงามนะครับตัวแรก ผมมาถ่ายอย่างเดียวนะครับวันนี้นะครับ อาจารย์ล็อกโดนแล้วนะครับ วิ่งเปียงปังกันเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ใช้เหยื่อจากร้านไหนครับเนี่ย
เอ่อ Kingfisher สามครับผม
ครับผมทั้งหมดนะฮะ
เหยื่อไหนนะ
Kingfisher สามครับ
นี่ครับลอกเบอร์สามพันนะครับที่บอกนะครับก็ใช้ได้นะครับ นี่ไงคันก็ยืมนะฮะ
ลืมทุกอย่างครับ มาแต่ตัวก็มาได้เรือลำนี้
นี่
เออเออเออโคตรฮาเลยเว้ย ยอดเลย
มีทุกอย่างยกเว้นของตัวเองหุ้ยใหญ่เว้ย
น่าไปแล้ว
เราใหญ่จริงๆด้วย
ไม่ว่ายน้ำไม่น่าอย่ายกหัวนะยกหัวสะบัดหลุดเลยนะ
ให้ไว้น้ำไว้อะครับ
อ่าหัวจุ่มน้ำไว้ไม่ต้องยก
โอเค
อืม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 
นี่คันดีนะคันไม่ดีไม่ได้ตัวนะ
อ่า
เ
นี่เป็น
ใช่ครับ
ออ
ไงจานอีก
เอาไว้ก่อนข่มฝันกันไปก่อน
ได้ยิน ได้ยินยัง
นี่แค่ตัวเดียวนะเนี่ย
เฮ้ยอะไรล่ะเนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เรื่อยๆรับเรื่อยๆทีมเราเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
โอ้โหมากันเป็นทีมแล้วมาสามคนน่ะ พี่เจระหมดทางเลือกก็แหละพี่พี่ก็ต้องอยู่กับผมอ่ะ เด็กนุ่มไปเปล่าวะ
สวยแล้วสวย
เปิดไว้
คันมัน action ขนาดนั้นแล้วนะ
มึงอย่าไปฟังล็อกอย่าไปฟัง
โอ้โห
กูฟังสายอย่างเดียวอ่ะ
ฟัง
คันนี้ผมเอาไว้ตกเห็ดโคนนะเนี่ยแถวบ้านนะ
อย่าไปฟังข้างๆถ้ามันไปฟังข้างๆปุ๊บเดี๋ยวมึงติดเบรกปุ๊บทีนี้หลุดมันก็จะหัวเราะเยาะมึง
อ่า รายการอีกยังไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวผมเอามาทีเดียวทีละสาม
ในเรือไม่มีมิตรแท้จำไว้
น้อยอ่า
เพราะมิตรแท้จะประกันภัยนะครับ
มีแต่มิตรผลในเรือนั้นเนี่ย
ปั๊มเข้ามา
คันดี รอบดีคนตกดี
เอ้ยมันกินปลาหมึกมันกินปลาหมึก
ใจเย็น
เหยื่องั้นงั้นน่ะ
แต่ผมผมไม่เชื่อหรอกว่ามันจะกินแค่สีเดียว
<laughs> คดีเหล็กด้วยตัวเนี้ย
ยังไง
โอ้ยโอ้โหกูเราใหญ่อยู่ว่ะ
ใหญ่ใหญ่ครับตัวนี้บึ้มบั้มเลยทีเดียว
เรียบร้อย
โอ้ย
เรียบร้อยโอ้ยเรียบร้อย
โอ้ย
ไปแล้วหนึ่ง
โอเคไหมฮะเหยื่อดีไหมฮะจานล็อกครับ
ไปแล้วหนึ่งแต้ม
ดีครับดีครับ
กูเรายักษ์เลยว่ะเฮีย
นี่เป็นกุเลายักษ์
อันนี้
ที่รอก็ยังไม่ออกเลย
เนี่ยถ้าไม่ไม่ใส่สามทางก็จะไม่ติดเห็นไหม
อ๋อใช่
ใช่
ดีนะว่าบางอีกใส่สามทางไปให้นะฮะ
นั่งลงนั่ง
รอแหลของใหญ่ใช้ได้ครับตอนนี้ทีมรอแหลของใหญ่นะ
ข้ามไป ข้าม
อย่างนี้ไม่เนี่ยคนเนี้ย
กินซีตะขอเร็ว
แต่ขอดีเนี่ยมาดิ เฮ้ยอินซีแม่งกวนตีนว่ะ
มึงว่าอินซีหรือว่าไต่เนี่ย
ไม่ใช่ดูดิจิกกุเลาแม่งอินซีกิน
วันนี้ปลาเกมห้าร้อยนี่ว่า
เอ้ยไปเลยเบิร์กับจูฟีเลย
เล่นกันสามคน
มาแล้วนะฮะอินซี
โอ้โห ยกเว้นไต่อีกโอ้โหแจ๋วจริง
โอ้โห
เฮ้ยเอ๊ะเขาเล่นกันสามคน
ไม่ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ข้ามไปเลย เดี๋ยวโดนหางเปล่า ไม่มีหลุด
สี่
อินซีเฉยเลย
ฝั่งนู้นอย่าวัดนะ
สุดยอด
แน่นอน
ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับ สำหรับใครที่ว่างๆเวลาน้อยๆนะครับเช้าเย็นกลับนะฮะ ติดต่อได้เลยนะครับว่างไม่ว่างนี่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ แล้วก็พูดคุยกันไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ ไปตัวเลยนะฮะ จูจูเดินมานี่
โดนคู่เลยเหรอ
อืม
แน่นอนดิ
แน่นอนจริงเดี๋ยวก่อนจะเดี๋ยวแป๊บ
พี่เบนไปทางซ้ายเบนปลาไปทางซ้ายอ่าเดินไม่ทันกัน
โดนนะครับสองตัวเลย
โอ้โหจากที่โดนแล้วนะครับ
เออจูย้ายไปเลยนั่น
จูงมาทางไหนก็จูงมาจูงมาทางซ้ายอย่าอย่าอย่าพอพี่อัดยังไงก็เดี๋ยวมันเด็ก
โดนคู่เลยนะครับ
หลุด จูงมา
ตัวนะฮะ เป็นไงฮะของมันดีนะครับ
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าบันได
ของชิงสามดีทุกอย่างครับผมบอกเลยนะ โอ้นะของจูขึ้นแล้วนะครับ
เห็นตัวแล้วบอกนะ
ตัวคู่มันต้องแบบนี้
เฮ้ยอัดสองคันดีเพื่อน
อะไร
อัดอัดปลาอัด
อัดสองตัวเลย
สองคันด้วย
มามาครับพี่เรือ
เดี๋ยวอย่าให้โดดนะโดดลงนะโดด
อ่านี่มาแล้วครับ จูขึ้นมาแล้วครับจูขึ้นขึ้นมาแล้วครับ
มีโดดขึ้นนะ
ไซส์สวย
อย่ากระป๋องมากระป๋องมากระป๋องหลัง
อ้าวดับอ่ะ
ไม่เป็นไรจอมันดับเฉย จอมันดับเฉยอย่าไปกด
อ๋อ
จอมันดับเฉยๆด้วย เรียบร้อยลง
อ๋อได้อยู่ได้อยู่อัดอยู่อัดอยู่ ไหนดูปลาจานอีกหน่อยคร
เปิดัคันไปไหนวะ
บสวยไซส์สวย
รัวแบตเตอรี่นะครับเหยื่อรัวแบตเตอรี่นะครับสีชมพูนี่หัวหมึกนะครับสุดท้ายตายแบบเดิมนะครับ กลับไปกลับมาก็เหมือนเดิม อ่อนแอก็แพ้ไปนะครับ
เดี๋ยวติดตามไว้ก่อน
ช่วงนี้กุเลาตัวใหญ่มากนะครับ
เรานะ <laughs> ดูเราตัวใหญ่มากนะครับโอ้มีคุยด้วยมีใครมีคุยด้วย
เรียบร้อย
ระวังปลาผมระวังปลาผมจะไปกัดปลาจูนะฮะ สุดยอด very good นี่นะครับดูนะครับ เต็มนะครับ ผู้ก็มีผลนะฮะผู้เวลาใส่ปลามันอาจจะกินที่ตัวผู้นะครับ เพราะว่ามันคิดว่าผู้มันเป็นปลาเล็กๆที่มาแย่งกินเหยื่อมันนะครับมันก็เลยใส่ผู้ซะเต็มแข้งเลยนะครับ นี่นะสลิงใครว่าไม่กินครับกินนะฮะ
เฮ้ย
ช่วงเที่ยงนะฮะวันนี้เราก็พักกินข้าวกันนะครับก็จังหวะเดียวกับปลามันก็เริ่มเริ่มไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับก็เลยคนกินดีกว่า นี่นะครับวันนี้เมนูอะไรดีครับลูกพี่
เขียวหวานไก่
เขียวหวานไก่
หน่อไม้ปลา
หน่อไม้ป่า
ผัดไก่
ผัดไก่ กะเพราหมูไม่คิด
ใช่
กะเพราไก่
ปลาขึ้นช่าย
ปลาขึ้นช่ายเป็นปลาอะไรเนี่ย
ปลาปลาปลาน้ำดอกไม้ดิ
อ๋อน้ำดอกไม้หรือว่าเรียกสั้นๆก็คือปลาสากนะฮะ
แดก
เอาอีกแล้วนะฮะ
ออกไหม
โดนแล้วนะครับผมจานล็อก
ไม่ค่อยดึงไม่ค่อยดึงมันไม่เกี่ยวกับใครค่อยดึงสายเช็คสายอะพี่
อุปกรณ์อะไรครับ เช็คสายไม่ได้เช็คเบรกโอ้โหไม่ได้เป็นเลย
เออสาย
นี่นะฮะการเล่นปลาเล็กให้ใหญ่นะครับของอาจารย์ล็อกนะฮะ ในการคลายเบรกนะครับ ปลาโลนึงเล่นให้เจ็ดแปดโลได้ครับ
เดินฮะเดิน
ร้อนกู
เฮ้ยเอาแล้วลำนู้นแม่งฟื้นแล้ว
เอากูเป็นคนทำให้ปลาหลุด
นี่อุปกรณ์ร้านไหนครับเนี่ย
Kingfisher สามครับ
โอเคครับศูนย์เก้าหนึ่งนะฮะเก้าแปดเก้าแปดแปดเจ็ดเจ็ดนะฮะผม
วิ่งไปวิ่งไปไม่เป็นไร
ก็ใครจะมานะฮะก็ติดต่อได้นะครับ
ของดีเอามาลองใช้ก่อนแล้วไปขายใหม่ครับ
ครับผมอันไหนไม่กินเราก็ไปแพ็คขายนะครับบ้า
ดูหมวกเป็นต้น
ทั้งหมวกทั้งเสื้อทั้งอะไรแต่อะไรนะครับทุกอย่างนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อดีของสามคนนะฮะเรายืนฝั่งเดียวกันได้นะครับเรือไม่พลิกคว่ำ นี่นะฮะใครที่อยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับผมแนะนำนะฮะ
ใหม่ใหม่
ให้มาเรือเร็วนะฮะแบบไม่มีหลังคานะครับ <laughs>
ดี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 มันจะปลา
แล้วท่านจะรู้ว่าไอ้หลังคาเพียงน้อยนิดอันเนี้ยมันก็สามารถจะช่วยท่านได้นะครับ
ไปนั่งไปนั่งเลย
เพราะว่าถ้ามันไม่มีเลยเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่า โอ้โหโคตรหนักอ่ะ
ใจนี้ตัว
นี่นะเวลาที่เรารอนะครับวันนี้พี่จีระรออยู่นะครับ เรารออยู่หมายนี้เนี่ยสองชั่วโมงนะครับ รออยู่หมายนี้สองชั่วโมงเต็มๆนะครับสองชั่วโมงกว่านะครับกินข้าวอะไรแล้วอะไรแล้วนะครับก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับเพราะว่าพี่จีระบอกว่า ช่วงบ่ายปลาจะกินนะครับเพราะว่าเมื่อวานแกก็ได้จากหมายนี้ไปเยอะนะครับเราก็เลยรอเวลานะครับเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณบ่าย เกือบบ่ายบ่ายสองนะครับปลากินนะฮะเริ่มกินแล้วก็คือปลาของกองนี้มันจะกินบ่ายนะครับอันนี้ต้องต้องเชื่อไตนะครับว่า
หมายเลขด้วย
ยังไงนะครับไม่มันดื้อไม่ได้นะครับมันตกมาเนี่ยสองชั่วโมงกว่าเนี่ยไม่กินเลยนะครับเพิ่งจะมากินเริ่มกินแค่ตามบ่ายพอดีเป๊ะนะครับ ตามที่ พี่จิระบอกนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันตัวต่อไปไซส์สวยมากนะครับผมบอกได้เลยนะครับตัวนี้ เป็นกุเลาไซส์แบบ สามโลนะครับสองโลกว่าสามโลนะครับ
อย่าเพิ่งเอาลงนะ
ใหญ่เอา
ให้เขา
ไม่เอา ไม่เอาขึ้นผมไม่เอาลงแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นแพะอีก
ได้เดี๋ยวมันจะโทษเราได้
กลายเป็นแพะ
ปลาโดดแล้วมันถามว่าปลากินนู่นปลากินไข่โดดไม่ปลาย้อนยังไม่วัดเลยดู
เฮ้ยมันโดดขึ้นมาโดดสูงเลยนะ
ก็มันมันไม่ได้โดดมันให้กูเวยด้วยมันกูเวยยังไม่วัดกูอีกเหรอ
เออ เอามาแล้วไง
มันบอกโอ้ย
อ่า
โอ้เต็มครับโอ้โหนี่นะครับกุเลาแล้วโอ้โห ขึ้นมาโดดแล้วนะเมื่อกี้นะครับ ไม่รู้แม่งกัดตอนไหน
คุยกันกระโดดปลากระโดด
โคตรแปลกเลยโอ้สุดยอดนะครับปลาเริ่มกินแล้วนะครับตามที่พี่จิระบอกนะครับบ่ายสองพอดีเป๊ะ
แม่งยังบอกอยู่ปลาใครว่าโดด
นับสามนะนับสาม
ตกไม่เก่ง
สุดยอดนะครับไซส์นี้นะครับ โอ้โหจะไซส์แบบ
ขึ้นเลยสวยนะตั้งใหม่
ไซส์แบบสวยๆทุกตัวนะครับระดับแบบสองโลทุกตัวนะครับ
เหรอ เหรอ
แหมคุย
อาอายกขา
โคตรคุยเลยอะ
จีเลยสุดจีเลยติดต่อได้นะครับศูนย์
เฮ้ย
เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด นะครับผม Kingfisher สามนะครับโดนอีกแล้วนะครับพี่น้องอู๊ด
ขึ้นเหรอ
มันต้องย่องย่องเว้ยย่องย่องอยู่ขอบหินเลย
ขึ้นก่อนเดี๋ยวมันหาว่ากูมาเป็นตัวป่วนอีก
โดนอีกแล้ว อุ้ยนับห้าปะเนี่ย สี่ก่อนไหม โอ้หลุดเลยพี่จีระ
อันนี้กินแล้วเหรอ
หลุดสองตัวติดเลย ชีวิตเศร้าจังนี่นะ ตามเวลานัดหมายเป๊ะนะครับ
ข้าววิ่ง ข้าววิ่งด้วยนะ
ได้จานล็อกก็โดนเมื่อกี้
เฮ้ยช้อนปลาเขาดิโอ้โหอีกไม่มีน้ำใจเลยคน
เอาเอาเร็ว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 นี่ถือก่อนถือนี่ก่อน
อะไรอ่ะ โอ้โห
โอ้ยมีแต่ช้อนปลาเลย อืม
ปลามึงอะมึงมึงแกล้งไปเถอะไม่ใช่ปลากู
เข้าต่อไง
เราต่อ
เมื่อกี้แม่ง
มันไม่สวนลงมาอีกทีนึงอ่ะมันยังอยู่
โอ้โหเดี๋ยวมือจริง
โอ้โหนี่นะฮะสำหรับ
เด็กที่ไหนเนี่ย
น้องๆนะฮะที่กำลังอยากจะตกปลากุเลานะครับเหยื่อแบบนี้ใช้ดีมากติดต่อได้ที่พี่จิระนะครับมีตัวเดียว
โอ้ย โอ้ย เอ้ ยเอ้ยวัน
เกือบห้าโมงนะฮะเราก็กำลังจะเดินทางกลับเข้าฝั่งนะครับวันนี้ก็ปลารวมๆก็โอเคนะครับเป็นพวกกุเลาตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีอินทรีนะครับสองสามตัวนะครับ อันนี้มันเป็นยังไงครับพี่จิระ
อะไรนะครับ
มันช่วงมันช่วงนี้มันเป็นยังไงครับ
เราก็ใหญ่นะครับ
วันนี้ เราตัวใหญ่นะครับ
อยู่ที่ว่าเอากันได้หรือเปล่าฮะ
แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับทริปหน้าสำหรับทริปวันนี้นะครับกับพี่จิระนะครับโปรไล jigging นะครับ ก็วันนี้นี่น้ำก็ดีนะครับอะไรก็รู้สึกว่าจะดีแต่น้ำไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหนื่อยเหนื่อยนะครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างเหนื่อยนะครับลมแรงด้วยนะครับเพิ่งจะมาเบาตอนเมื่อเย็นนี้นะครับผมแต่ก็พอทำได้นะครับนิดหน่อยกุเลาช่วงนี้ก็จะตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูให้ดูปลานะครับ นี่นะครับก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับนี่ แบบประมาณนี้นะฮะแต่ว่าไซส์นี่ก็จะใหญ่นะครับมีอินทรีอยู่บ้างนะครับ สองสามตัวนะครับ ก็มีทั้งอินทรีมีทั้งกุเลานะครับแต่มันกินห่างตัวแล้วก็เรารอเวลานานไปหน่อยนะครับอยู่ประมาณถึงช่วงบ่ายนะครับแต่ว่าปลาไม่ไม่ไม่กินนะครับไม่กินเท่าไหร่นะครับก็ถือว่า ถามว่าดีไหมก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะครับว่าดีๆนะครับเดี๋ยวพี่จิระจะบอกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวานเขาถือว่าได้เยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับอีกอีกเป็นเท่าตัวนะครับเขาก็เลยบอกให้ ให้พวกเรามานะครับแต่ว่าวันนี้มัน หลายๆอย่างนะครับทั้งคลื่นลมด้วยอะไรด้วยอยากจะฝากไว้นะครับสำหรับน้าๆนะครับที่อยากตกปลาทะเลนะครับตกปลาสำหรับเรือเร็วนะครับมันค่อนข้างที่จะไม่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 ได้สะดวกสบายอะไรนะครับอย่างที่เราเห็นเห็นนะครับในคลิปเนี่ยนะครับก็ให้ดูนะครับหลายๆหลายๆหลายๆมุมหลายๆแบบนะครับว่ามันไม่ได้สะดวกนะครับแดดนี่ร้อนเลยนะครับแต่เรือพิจิระก็จะดีหน่อยในส่วนของหลังคานะครับที่มันมีหลังคายื่นออกมาแต่ว่าถ้าลำอื่นนี่มันไม่มีหลังคานะครับเราต้องเตรียมความพร้อมมาให้ดีนะครับผมเตรียมร่างกายมาให้ได้นะครับว่าฟิตให้เต็มที่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นทริปอย่างทริปแจมนะครับอย่างเราไปแจมกับทริปคนอื่นเขานะครับเราไปคนเดียวเนี่ยคนอื่นอยู่ได้นะครับแต่เราอยู่ไม่ได้เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าฝั่งได้นะครับก็คือเราจะต้องอยู่ให้ครบนะครับอยู่ให้ครบวันนะครับอยู่ให้ครบทริปสำหรับคนอื่นเขานะครับก็คือดังนั้นเนี่ยถ้าเราเมาเรือนะครับหรือว่า เราแย่นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าฝั่งเองก่อนได้นะครับถ้าไม่งั้นเราจะเป็นภาระของคนอื่นเขานะครับดังนั้นก็คืออย่างหนึ่งก็คือการฟิตร่างกายนะครับ การทำร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือยาแก้เมาเรือนะครับ ผมแนะนำไว้ก็คือเป็นยาแก้เมาเรืออย่างของญี่ปุ่นนะครับ ที่เรามีขายกันอยู่หน้าเฟซนะครับ อย่าง สามร้อยแปดสิบ สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย ตัวนั้นดีมากนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ไม่ได้จะขายของหรืออะไร แต่ว่าเป็นส่วนของการแนะนำให้นะครับ ติดติดไว้นะครับ มีโอกาสออกหยิบมาใช้นะครับ เพราะว่ายาอยู่ได้หลายปีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับปลานะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคัน ซี ที Craftsman นะครับของพี่อาทิตย์นะครับ แล้วก็เหยื่อของโอซาก้านะครับ วันนี้ก็ทำงานได้ดีนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งสองอย่างนะครับ ทั้งคันแล้วก็เหยื่อนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับสำหรับทริปหน้านะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ ก็ฝากกดกดติดตามนะครับ Subscribe นะครับ ให้ผมด้วยนะครับบังอิกนะครับ Kingfisher นะครับ ตกไม่เก่งแต่ตกทุกอย่างนะครับผม ก็ตอนนี้เราก็กำลังรอพี่จิระไปเอาเทรลเลอร์นะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับทริปหน้านะครับบังอิก Kingfisher ครับผม เจอกัน